สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขานอีกนะครับ มีเรื่องใหญ่ที่กำลังดำเนินอยู่ก็คือเรื่องการจำแนกโรคต่างๆนะครับตามทฤษฎีต่างๆวันนี้เรามาถึงทฤษฎี ว่าด้วย เว่ยชี่หยิงเชื้อ มาถึงตอนเว่ยตอนที่2นะครับ เว่ยเป็นระบบป้องกัน ภายในของร่างกายเราเมื่อถูกโจมตีจากพยาธิข้างนอกนะครับ พยาธิร้อน เป็นพยาธิตัวหนึ่งที่ร้ายมากนะครับ ก็มาโจมตีนะครับเข้าโจมตีโรคที่มีความในขณะที่ โรคมีความรุนแรงนะครับ ร่างกายเราอ่อนแอก็จะทำให้เกิดความร้อนกำเริบคือ สูงขึ้นนะครับ ความร้อนสูงขึ้นก็ทำให้ มีไข้นะครับ ไม่กลัวหนาว ไม่กลัวเลยไม่กลัวหนาวนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้โรคก็จะเดินต่อไป เข้าสู่ภายใน ลึกต่อไปนะครับ อันนี้ความร้อนเข้ามาถึงที่ปอด เมื่อถึงที่ปอดเนี่ยก็จะมีไข้นะครับ ถ้าปอดมีความร้อนเนี่ยก็จะมีไข้ มีเหงื่อออกบ้างมีเหงื่อออกนะครับมีไอ มีกระหายน้ำมีหอบ ปวดหน้าอกปวดทรวงอกนะครับ ปลายลิ้นแดงฝ้าเหลืองชีพจรเต้นเร็ว ความร้อนเนี่ย ความร้อนภายในได้สร้างผลกระทบมากมาย นะครับ ให้มีอาการไข้ขึ้นมีลิ้นแดงฝ้าเหลือง การความร้อนก็จะไปเผาผลาญน้ำทำให้รู้สึก กระหายน้ำนะครับ ทำให้ ปอดทำงานผิดปกติ ปอดมีหน้าที่ในการกระจายและรับกระจายน้ำกระจายเลือดนะครับแล้วก็รับอากาศที่ใช้แล้วเข้ามาฟอกใหม่อย่างนี้เป็นต้นรับชี่เข้ามาฟอกใหม่นะครับ การทำหน้าที่ของปอดแบบนี้ก็จะสูญเสีย นะครับสูญเสียการควบคุม อันนี้ถ้าความร้อนเข้าไปอยู่ในทรวงอก อยู่ในทรวงอกและกระบังลมนะครับ ก็จะมีไข้ขึ้นเช่นเดียวกันแต่มีการหงุดหงิด ซึมนะครับ เฉื่อยชานะครับลิ้นแดงฝ้าเหลืองฝ้าเหลืองเล็กน้อยนะครับ กระหายน้ำท้องผูกชีพจรเต้นเร็วนะครับ ความร้อนใน ทรวงอกและกระบังลมเนี่ยทำให้มีไข้นะครับแล้วก็ความร้อนก็จะเป็นรบกวนจิตใจ ทำให้หงุดหงิดนะครับเฉื่อยชาเพราะว่าความร้อนสูงทำให้เฉื่อยชานะครับ สารเหลวถูกเผาด้วยความร้อนนะครับ ทำให้ รู้สึกกระหายน้ำ ท้องผูกนะครับท้องผูกเลยนะครับอุจจาระแข็งท้องผูกอะไรพวกนี้นะครับ ปลายลิ้นแดงนะครับฝ้าเหลืองบางๆไม่มากตัวนี้นะครับชีพจรเต้นเร็ว อันนี้คือความ เกิดจากผลกระทบจากความร้อน ทั้ง ในปอดและก็ในทรวงอกจะ มีอาการต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งเราจะต้องมีการเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเว่ยระดับที่2ที่ได้รับความร้อนมากเกินไปนะครับ ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ศึกษาทั้ง คลิปก่อนๆและก็คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ